โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเกม Mahjong Ways ภาค 2 นะครับ ก็อยู่ที่สยามแปน5นะครับ มา เจอกันในช่วงดึกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
可以看到你的牌了哦。
ตอนนี้ผมเอาเข้ามาที่ 2,000 นะ ขอเริ่ม bet 50 ไปก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ หากใครที่เข้ามาดูช่องผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีจัดกิจกรรมนะ จะได้ไม่พลาดกันนะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเข้าไปเล่นเกม Fortune Mouse มานะครับ เล่นไม่แตกเลยนะ หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วนะ ก็เลยมาจัดเกม Mahjong Ways แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะหน่วงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ
白板，
มาเดี๋ยวผมเพิ่ม bet แล้วกันนะฮะ เอาเป็น bet 100แล้วกันนะ
东园一点红。
ผมว่าเกม Mahjong Ways ถ้ามันแจกก็แตกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีซื้อฟีเจอร์นะครับ ลุ้นปั่นเอาเองนะฮะ แต่ว่าโอกาสที่มันจะเข้านี้ก็ยากเหมือนกันนะ แล้วแต่ช่วงนะครับ มา
二条，二条，二条，五条，
โอ้โห bet 100ลงไวเหมือนกันนะครับ จะรอดหรือเปล่านะ มา เอาหน่อยเพื่อน ตัววายลง บึ้ม สวย จัดไป ต่ออีก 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 เรียบร้อย โอเคครับผม ได้มาที่ 1,050 นะ
二条，五条，
รอบนี้สวยครับผม ตัววายมาแบบนี้ บึ้ม
二条，
เข้าไลน์ให้นี่แตกเยอะเหมือนกันนะครับผมว่านะโอเคได้มาที่ 1,035 นะครับ ไหลไปกันต่อเลยครับผม
5条。
เข้าลายดีนะครับเริ่มมาแล้ว คูณ5เรียบร้อยโอ้ดอกนี้ 3,000 บึ้ม บึ้มอีกหรือเปล่ายังไงยังไง โอ้โห โอเคครับผมได้มาที่ 4,100 นะ ตอนนี้ทุนผมก็ ขึ้นมาที่ 5,800 นะครับ เกือบไม่รอดนะลงไวเหมือนกันนะครับขนาดเบ็ด100นะเนี่ย
东园一点红。5条，2条。
มาเดี๋ยวผมขอเอาเบ็ด500แล้วกันนะฮะขอวัดใจแล้วกันสำหรับใครที่มีทุนน้อยก็ยังไม่แนะนำให้ทำตามนะดูเป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมชอบ เสี่ยงอยู่แล้วนะฮะได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับดอกนี้บึ้ม ฮะ คูณ5หรือเปล่าต่อเลยเพื่อนโอ้ โอเคครับผมได้ไปที่ 6,150 นะครับ บางทีเราเล่นเบ็ดหนักก็มีโอกาสที่จะแตกเยอะเหมือนกันนะถ้ามันเข้าลายให้นะครับถ้าไม่เข้าลายให้ก็จบนะครับ แล้วแต่ดวงนะผมว่า เฮ้ย ภาษาจีนมา2ตัวนะครับ ขาดอีกตัวหนึ่งนะจะมาหรือเปล่า โอ้โห เสียดายนะครับโอเคได้มาที่ 5,100 นะ ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาที่ 13,000 แล้วนะฮะท่านผู้ชม กะว่าจะดันให้มันถึงสัก 15,000 ก็จะพอนะ เดี๋ยวลองกดออโต้สัก10รอบแล้วกันนะครับ ว่าจะเข้าลายดีหรือเปล่า
5条。
สวยครับผม โอเคได้มาที่ 1,400 นะฮะ
5条。5条。
สวยเพื่อนสวย โอเค 1,300 ไหลไปต่อเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมขอกดปั่นเอาเองแล้วกันนะ
5条。
โอ้โห ตอนนี้ทุนผมลงไวมากนะฮะ เดี๋ยวที่ 7,000 นะฮะท่านผู้ชม ตัววายมาแบบนี้ บึ้ม20,000 เรียบร้อย คูณ 5 ไปเลยครับผม มา ก็มาดิครับ โอเค ได้ไปที่ 28,400 นะฮะท่านผู้ชม เจอดอกนี้ไปบอกเลยจุกนะ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาเข้ามาที่ 2,000 นะ ตอนนี้แตก 35,000 นะ ผมว่าเล่นต่อผมก็คงจะบ้าแล้วนะฮะ โอเค ก็ไม่ต้องเข้าฟรีเกมนะ แตกนอกก็ได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้จันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
好歹让我吃一个嘛。